อยากสุขภาพดีอยากรวยอยากสวยอยากมีความสุขใช่ต้องไม่โมโโลออนไลน์ใช่ค่ะถ้าทําที่อื่นเราไม่การันตีเรื่องนี้ถ้าปอสินค้าประโยชน์ประหยัดเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไม่เปลี่ยนล่ะไ,ลไปดูไลฟ์เก่าๆนะใช่เออนหน้าไม่ได้เด็กขนาดน,นี้เปลี่ยนแปลงประหยัดไหมคตรประหยัด ชดประหยัดไม่ต้องเจ็บตัวด้วยแม่ไม่เจ็บตัวชดแทนการบท็อปร้อยใหม่ฟิลเลอร์หน้าท่าท่าหน้าเห็นผลลัพธ์ไม่ดีแล้วก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่ามันจะดีจริงนะคะยินดีเคลมกับเจ้าของแบรนด์ไม่ต้องไปเคลมกับคนขายนะทักเจ้าของแบรนด์มาได้เลยค่ะเฟ็นุ๊คมาดามย่างผู้หญิงยุคใหม่คุก้าการันตีและคุก้าเคลมยินดีคืนเงินถ้าคุณไม่แฮปปี้ถ้าคุณไม่พอใจเพราะอะไรกล้าลงกับหน้าตัวเองและเปลี่ยนจากคนที่เข้าคลินิกจากคนที่หน้าเคยป้าและตัวเองเปลี่ยนก็คือกล้าเคลมทุกหน้า ทุกหน้าสิวป้าบวกปังเป๊กไม่ต้องไปยิงแล้วนะแม่ใช่แล้วเราอ่ะใช้กันมาไม่ถึงเดือนอ่ะใช้กันมาแค่เซตสองเซตได้ขนาดเนี้ถ้าคุณคิดดูดิถ้าคุณช้าอีกสักเดือนสองเดือนน่ะนเราหน้าไปไกลแล้วนะ,ะแค่เพียงคุณแค่ช้าแค่สิบห้าวันเอางี้แค่ช้าแค่วันหนสองวันอ่ะเราเราทิ้งห่างไปไกลอ่ะคุณยอมหรอ,อยอมหรอคะอายุสี่สิบห้าจะห้าสิบอายุจะหกสิบเาหน้าเด็กกันหมดอ่ะใช่ออใช่ใช่ใชเออยอ ช้าวันสองวันอ่ะคุณก็วิ่งตามเราไม่ทันแล้วนะออวิ่งตามเราไม่ทันแล้วนะแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนเองคุณบอกเลยแค่เปลี่ยนสิ่งที่ทางลงหน้า นะคะแล้วก็บอกได้เลยว่ารับประกันความพอใจแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มแค่เปลี่ยนทุกอย่างอะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นตัวแทนยิ่งได้ราคาถูกใช่ครับเหมือน,เป,นเป็นเจ้าของโรงงานเองครูบอกได้เจ้าของโรงงานเองก็ใช้ราคานี้ค่ะเจ้าของโรงงานเองก็ได้ใช้ราคานี้แล้วเขาก็ผลิตแบบเนี้ยใช้เองเพราะว่าครูได้สูตรนี้มาจากเจ้าของโรงงานคนที่เชี่ยวชาญและคร่อมบอดในวงการความงามอะมาเป็นสิบยี่สิบปีอะคะ่ะเขาสั่งมาใช้และเป็นนวัตกรรมจากสเปนนะคะอันดับอันดับต้นต้นของโลกเพิ่งเกิดขึ้นมาในโลก ไม่มอดออนไลน์เพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นมา2ปีจะได้ของระดับโลกที่เป็นวัตกรรมใหม่ระดับโลกมาขายก่อนมาใช้ก่อนจะมีคนตามเราอีกเยอะแต่บอกได้เลยว่าแค่สเก็ตส่วนหนึ่งที่พวกเราใส่ไปอ่ะเขาไปทำแบรนด์อ่ะเขาขายกัน4ี่ห้าพันหลายอย่างที่เราใส่ไปในนี้เข้มข้นนะถ้าไปแยกแยกแยกสารขายได้4ี่ห้าขวดขายได้4ี่ห้าอย่างคนละหลายพันแต่วันนี้รวมให้หมดเลยรวมให้หมดเลยนะ ขวดละ1,380บาทเท่านั้นเองมีโปรโมชั่นถูกกว่าน,นั้นด้วยถ้าซื้อขวดเดียวพันสามค่ะถ้าซื้อ2ขวดเราจัดโปรโมชั่นสําหรับลอ็ดแรกและสามารถสรับเป็นตัวแทนได้ค่ะนะคะเซ็ตสิขวดเราให้ละให้ครึ่งราคาเลย เปิดบินแค่สิบขวดเราให้ครึ่งราคาส่งฟรีด้วยเอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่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 เอาไม่ไม่เขาไม่มีอ่ะเขาไม่มีเขาไม่มีขายละตอนนี้ยอดจองคือลนหลามากเลยนะแม่คือจะบอกให้ว่าคนที่เคยได้ใช้ไม่มีใครเอาต่ำกว่าหนึ่งลังใช่ค่ะคนที่เคยได้ใช้ไม่มีใครซื้อต่ำกว่าหนึ่งลังและลังเดียวอ่ะลดครึ่งราคาเหลือหมื่นต้นต้นหมื่นต้นต้นได้ไปสามสิบขวด ได้ของแถมตอนรุ่นเปิดตัวของแถมประมาณสักสามสีพันอ่ะสามสี่พันอ่ะส่งฟรีจ่ายตั้งหน้าบ้านก็ได้นะอเออสวยนะคะสวยแบบจ่ายหน้าบ้านอ่ะออหาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ